The rabbit
The rabbit
is not
is not
a student.
A student.
Student อยู่ตรงนี้ ชี้มันถูก อ่ะ พูดอีกประโยคนึง It is not
It is not.
พูดดังๆเลยฮะ It is not
It is not
a student.
A student.
ไม่ใช่นักเรียนนะคะ วาดรูปสวยนะคะวาดแมวเหมียวอ้วนมากเลย อ่ะ พูดสิฮะ
แมวเหมียวอ้วนมากเลย
บ่แมนบ่แมนว่าของสั้นอ่ะปังปังพูด The cat is not a student.
The cat is not a student.
จะเป็นเขียนนี่ยังเนาะนี่ เขียนอะไรของเธอก็ไม่รู้ เขียนผิด อ่ะ ต่อไป It is not a student.
It is not a student.
มันไม่ใช่นักเรียนเนาะแมวเนาะ อ่ะครูให้วาด เธอเลือกเอาวาดกระต่ายใช่ไหมอ๋อกระต่ายน่ารักอู้แต่ว่ากระต่ายใส่ชุดนักเรียนแต่มันไม่ใช่นักเรียนเนาะใช่ไหมมันไม่ใช่นักเรียนอ่ะพูดสิฮะ The rabbit
The rabbit.
เอามือชี้เอง The rabbit
The rabbit
is not
is not
is not a student.
A student.
It is not
It is not
a student.
A student.
มันก็ไม่ใช่นักเรียนเนาะ นี่ตัว I ต้องใหญ่หน่อยนะคะ โอเคนะ วาดรูปสวยอ่ะพูดอีกทีสิ The rabbit
The rabbit
is not a student.
Is not a student.
It is not
It is not
a student.
A student.
อ่ะโอเค